ครอบคลุมเขตการปกครองโบราณคดี ตำนาน และบัน
ซึ่งจะเป็นขบวนปราสาทผึ้งประกอบการแสดง สักครู่หนึ่งครับ ขอบคุณชมรมคนรักพระธาตุเชิงชุมนะครับ นับว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่เมืองของสกลนคร นี่คือสาวสกลนครแท้ๆโดยกำเนิด ทุกคนล้วนแต่เป็นสาวบริสุทธิ์ทั้งสิ้น คือตัวของชมรมคนรัก เพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีของจังหวัดสกลนคร ในขบวนประกอบด้วย ผู้ถือป้ายนุ่งซิ่นมัดหมี่ส่วนผู้ชายนุ่งกางเกงสวมเสื้อผูกและชุดผู้ไทยสีดำแถบแดงแบบใน เป็นกลองเสกที่มีขากลองยกสูงนะครับอีกแบบหนึ่งจะใช้ตีกับพื้น กลองเสกกลองขบวนฆ้องและขบวนแห่ เครื่องราชสักการะ ในขบวนนี้กลองใหญ่ของเสื่อมอำนาจไปแล้ว ดังปรากฏบนหลักศิลาจารึกหลายแห่งเช่นที่บ้านแร่อำเภอพังโคน เผ่าไทยลาวกลุ่มสำคัญคือกลุ่มบริวารเจ้าโสภมิตรกลุ่มของพญาบ้านเวอร์ เลยนำบุตรหลานเจ้าโสภมิตรหรือชัยสุนทร มาตั้งเมืองที่บ้านธาตุเชิงเจ้าเมืองสกลนคร ท้าวหมาป้องเป็นอุปธาตุ ท้าวหมาปองเป็นราชวงศ์ นับเป็นกลุ่มไทยลาวแต่งตั้งให้ ผู้นำกลุ่มผู้ไทยผู้นำกลุ่มไทยลาวเมืองกาฬสินธุ์ ให้ดำรงตำแหน่งในกลุ่มอาญาสี เพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจกลุ่มไทยลาวสความในเอกสารพงศาวดารเมืองสกลนครว่าการอพยพของชนกลุ่มไทยลาวเข้าสู่สกลนครครั้งใหญ่ เกิดขึ้นในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก เมื่อเมืองร้อยเอ็ดและเมืองอุบล เกิดความแห้งแล้งติดต่อกันหลายปี
Identity is the loss of human rights เขาบอกว่าการสูญเสีย
ผึ้งนะครับซึ่ง มีความงดงามทั้งปราสาทผึ้งโบราณนะครับนี่ก็ส่งประกวดนะครับเรามีถ้วยรางวัลทั้งปราสาทผึ้งโบราณทั้ง
สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ที่มั่นในพุทธธรรม
ชุมชน สามศูนย์หนึ่ง พัฒนา ชุมชนมณฑลทหารบกที่ในสมัยโบราณ ก่อนที่จะมีมวยคาดเชือก มวยเวที มีมวยแบบหนึ่ง เรียกกันหลายชื่อ จังหวัดนะที่ขโมยการแสดงของสกลนครไป เราควรจะมีการจด จี ไอ นะท่านผู้ว่ามวยโบราณจะได้ไม่มีจังหวัดอื่นขโมยไปแสดงใครจะไปเอามวยโบราณไปแสดงต้องมาเสียภาษีให้คนสกลนครเนี่ยมันก็เกิดรายได้ดีไหม ผมว่าดีนะเดี๋ยวนี้ร้อยเอ็ดก็เอาไปใครก็เอาไปบอกว่าเป็นมวยโบราณของจังหวัดนั้นๆนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ปราสาทผึ้งทุกหลัง จะถูกนำไปถวายเป็นพุทธบูชาที่วัดพระธาตุเชิงชุมครับขอบคุณเสียงปรบมือครับนี่คือวัดหนองบัวใหญ่นะครับส่วนปราสาทผึ้งประยุกต์จะนำไป จอดนิ่งไว้ที่สนามมิ่งเมืองเพื่อให้ท่านได้ชมความงดงามนะครับ
Wow,
ดูผู้ถือป้ายของผมก่อน ดูผู้ถือป้ายของผมก่อนงามไหมล่ะท่านผู้มีเกียรติครับท่านงามปรบมือให้ผู้ถือป้ายของผมด้วย ไม่มีคนใดจะงามในปฐพีนี้เท่ากับเธออีกแล้วนี่คือสาวผู้ไทยสกลนครครับ ท่านใดประสงค์ครับท่านอานนท์ได้ ไม่คิดสตังค์แต่ข้าวสารสองกระสอบครับ
อ่าไม่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ให้เหรอคะ
พูดหยอกนะครับพูดหยอกเล่นเพื่อให้เกิด สีสันและบรรยากาศ เนื่องจากขบวนรำขบวนแห่ของเราขบวนปราสาทผึ้งของเรามีทั้งสิ้นสิบห้าขบวน จะขอนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ ขบวนที่สี่ เป็นขบวนฟ้อน กลุ่มตำบลสว่างอำเภอพรรณานิคม แล้วก็แถบอำเภอกุดบากนะครับ อีกชนเผ่าหนึ่ง ชนเผ่าที่ห้า ก็คือชนเผ่าโย้ยนะครับ ซึ่งชนเผ่าโย้ย จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มเอกลักษณ์ และมีคุณลักษณะต่างๆของชาติพันธุ์เดิมที่ได้รับสืบทอดกันมาอย่างเคร่งครัดนะครับ
Range. So um, in Sakon Nakhon, actually not only in Sakon Nakhon, like we have uh, the, the big mountain range called Phu Pan. So in this dance, you can see that there are five groups of dancers or performers um, feature um, like the people from the different Yo, Kaleng, and Yo.
Ethnic groups.
ไทยย้อยไทยย้อไทยกะเลิง หรือรายละเอียดแต่นี่คือ วัฒนธรรม นี่คือประเพณี นี่คือความเชื่อ คือความตั้งใจของคนสกลนคร คือจิตวิญญาณของช่างทำปราสาทผึ้งสกลนคร พระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ
ปัจจุบันยังดำรงอยู่ในชุมชน
ในปรบมือขอให้ได้บุญกุศล
ภาษาเวียดนาม
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
แต่คนรุ่นหลังและรุ่นเหลน
ตามมาด้วย
เวียดนามไม่ได้แล้ว
ขบวนบุพชาติ
จึงได้มีการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่
และก็ปราสาทผึ้งประยุกต์นะครับ
โดยมีการจัดตั้งชมรมครูผู้สอนภาษาเวียดนามในจังหวัดสกลนคร เพื่อถ่ายทอดทักษะการเรียนรู้ภาษา
ปราสาทผึ้งหลังไหนจะได้มารีในปีนี้
ทั้ง ทำให้มี
ก็อยู่ที่คณะกรรมการ
ในการเรียนการสอนภาษาเวียดนาม
ตัดสินซึ่งกรรมการจะลงไปให้คะแนน
เพื่อ
ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการทำปราสาทผึ้งนะครับ จนกระทั่งวันนี้
Ai bảo rừng sơn là quái ác, ai bảo Trường Sơn là nắng rát, gió núi mưa ngàn sói beo quanh mình sương bằng kinh hoàng. Tôi bảo rừng xanh là quý giá, tôi bảo Trường Sơn yêu biết mấy, khi cháy trong lòng tôi lý tưởng rừng xây ngày mai. Rừng ơi, ta đã về đây, mang sức của đôi tay lao động khó khăn không quản ngại. Rừng ơi, trong tiếng ca hôm nay vang lên cuộc đời sáng tươi trong tương lai. Như một đoàn quân đi chiến đấu, lý tưởng vì nhân dân nhau, ta đến với rừng với bao tin tưởng, với bao mối tình. Bên rừng dù cho khi nắng rát, bên rừng dù cho khi gió rét, ta đến với rừng ngóng trong lòng ngàn vang lời hát. Rừng ơi, ta đã về đây, mang sức của đôi tay lao động khó khăn không quản ngại. Rừng ơi, trong tiếng ca hôm nay vang lên cuộc đời sáng tươi trong tương lai.
ภูทะเฮา